สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมก็สืบเนื่องครับจากการประชุมครม.เมื่อวานนี้นะครับก็ทางด้านของรองนายกเนี่ยนะครับก็มีการเผยแพ็กเกจการกระตุ้นเศรษฐกิจ คนละครึ่งเฟส3ครับแล้วก็โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะจ่อคลอดครับผมเดือนพฤษภาคมนี้นะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรเพื่อจะให้ทุกท่านเนี่ยได้เตรียมพร้อมนะครับในการรับสิทธิ์กันนะครับรองนายกเศรษฐกิจครับเตรียมคลอดแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจครับคนละครึ่งเฟส3ครับแล้วก็โครงการเราเที่ยวด้วยกันคาดว่าปลายเดือนพฤษภาคมนี้ครับผมก็จะมีข้อมูลให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันครับนายสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีเชาครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวภายหลังการประชุมของนายกรัฐมนตรีร่วมกับหน่วยงานเศรษฐกิจเพื่อหารือมาตรการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนครับที่ได้รับผลกระทบนะจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ระลอกใหม่นี้ รัฐบาลครับจะเดินหน้าออกแพ็กเกจโครงการช่วยเหลือประชาชนครับเช่นโครงการเราชนะ โครงการคนละครึ่งนะครับโครงการม33เรารักกันหรือแม้แต่มาตรการใหม่นะครับที่จะเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือโครงการเราผูกพันที่จะช่วยเหลือข้าราชการนะครับอีกทั้งเตรียมมาตรการดึงเงินจากที่มีอยู่เนี่ยนะครับ 5-6 แสนล้านบาทเนี่ยออกมาใช้นะฮะซึ่งกระทรวงการคลังครับอยู่ระหว่างการพิจารณานะครับแล้วก็คาดว่าปลายเดือนพฤษภาคมครับจะดำเนินการให้เรียบร้อยและประกาศใช้ในเดือนมิถุนายน 64 นะครับนายสุพัฒน์พงษ์ยืนยันว่ารัฐบาลครับได้มีการจัดสรรงบประมาณไว้ช่วยเหลืออย่างเพียงพอ ไม่จำเป็นต้องกู้เพิ่มครับและยังเดินหน้าดึงดูดนักลงทุนครับแต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดแล้วกันนะฮะโดยถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนช่วงครึ่งปีหลัง จะเห็นผลนะครับนอกจากนี้ครับที่ประชุมเนี่ยได้หารือถึงการเปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งจะดำเนินการตามแผนเดิมครับเนื่องจากความต้องการของการท่องเที่ยวยังไม่ได้ลดลงโดยเน้นการท่องเที่ยวจากประเทศระยะไกลครับและก็เชื่อว่าการแพร่ระบาดโควิด -19 ไทยระลอกนี้ไม่ส่งผลต่อนักท่องเที่ยวครับเพราะจากมาตรการของรัฐบาลรวมถึงการดูแลสุขภาพของประชาชนจะทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อลดลงเรื่อยๆซึ่งระบบสาธารณสุขของไทยได้เตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลอัปเดตกันนะส่วนการระบาดนะครับของโควิด -19 ในระลอกใหม่คือระลอกที่ 3 นี้เนี่ยนะครับจะส่งผลกระทบต่อ GDP ของประเทศหรือไม่นะครับนายสุพัฒน์พงศ์กล่าวว่าขอประเมินสถานการณ์ในช่วงเดือนนี้ก่อนนะครับถ้าหากสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ในสิ้นเดือนนี้ก็จะหาทางขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไปนายสุพัฒน์พงศ์กล่าวว่าส่วนตัวเชื่อว่าหลังยกระดับมาตรการควบคุมนะครับการแพร่ระบาดในระยะ 14 วันนี้สถานการณ์จะดีขึ้นครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของทุกคนด้วยนะครับพร้อมกับยอมรับว่าที่ผ่านมาครับเราเตรียมการควบคุมไว้แต่บังเอิญเกิดความประมาทเสียเองฮะหากถ้าควบคุมสถานการณ์ได้การฉีดวัคซีนในเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนจะเป็นไปตามแผนครับและน่าจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นนั่นเองนะฮะแต่ที่ผ่านมาเราทำตัวเองครับจนเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะจากคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ใช่เฉพาะขับทองหล่อเท่านั้นแต่ยังมีภาพที่เกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ตที่เห็นภาพนักท่องเที่ยวครับไม่สวมหน้ากากอนามัยซึ่งส่วนตัวเนี่ยเสียดายที่ไม่มีการป้องกันดูแลตัวเองนะฮะตามนโยบายของรัฐบาลเพราะจังหวัดภูเก็ตคือตัวแทนประเทศไทยโดยยืนยันว่าครับนายกรัฐมนตรีนะครับแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่และจะเร่งรัดหาวัคซีนอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันโดยที่ทุกคนครับจะได้ฉีดวัคซีนอย่างควบคุมนะสำหรับหน่วยงานที่เข้าร่วมหารือในวันนี้ครับได้แก่นายทศพรสิริสัมพันธ์ประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี พลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนายสิริปกรณ์เชี่ยวสมุทรรองผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้านการตลาดยุโรปแอฟริกาตะวันออกกลางครับและอเมริกานั่นเองนะฮะนี่ก็เป็นข้อมูลที่อัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบถึงความคืบหน้านะครับในแผนการและก็เกี่ยวกับมาตรการและนโยบายที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับเนื่องจากเดือนพฤษภาคมคือเดือนหน้านี้จะต้องมีมาตรการออกมาให้กับทุกท่านได้เห็นภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างที่เราได้แจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบไปนะครับโครงการคนครึ่งเฟส3มีหน้าตาแบบใดก็เดี๋ยวรอนะครับในเรื่องของความชัดเจนจากทีมงานเศรษฐกิจนะครับของประเทศไทยได้แบ่งปันให้กับพวกเราได้รับทราบข้อมูลกันรวมไปถึงโครงการอื่นๆที่จะตามมาให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลพร้อมที่จะนะครับได้ใช้สิทธิ์กันยังไงก็ติดตามข้อมูลกันไว้นะครับส่วนมีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมเช่นเดียวกันเนี่ยจะรีบแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันเลยทีเดียวนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องลำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ